เกลี้ยงแผงในพริบตาฮือฮาหวยบวงสรวงพ่อปู่แม่ย่า หมอลำดังลำถวาย สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะบรรดาคอหวยไม่ผิดหวังนะคะเมื่อร่วมทำพิธีกับพ่อจ้ำนะคะบวงสรวงรูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะคะโดยมีนักร้องหมอลำชื่อดังมาร่วมรำถวายนะคะแล้วก็ได้เลขเด็ดสมใจนะคะคนแห่ซื้อไปเกลี้ยงแผงเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะที่บ้านพ่อจ้ำประจำวัดศรีสว่างวงนะคะที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสองหมู่ห้าตำบลสุมเส้า อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะชาวบ้านจากหลายหมู่บ้าน และก็ต่างจังหวัดนะคะแห่ร่วมพิธีบวงสรวงรูปปั้น เหมือนพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะคะโดยพ่อจำซึ่งมีความเชื่อความศรัทธาพ่อปู่เป็นอย่างมากจัดบวงสรวงขึ้นครั้งแรกนะคะ จัดแบบยิ่งใหญ่เลยนะคะโดยขณะทำพิธีบวงสรวงนะคะพ่อจำนะคะ พูดไม่ออกเหมือนปู่มาเข้าร่างทรงนะคะ ต้องการสูบบุหรี่นะคะแล้วก็สูบทีละสองมวนสองมวนติดต่อกันเลยนะคะ ซึ่งตามปกติแล้วพ่อจำเป็นคนไม่สูบบุหรี่นะคะ จากนั้นนะคะพ่อจำก็ลุกไปบอกลูกหลานชาวบ้านที่มารอนะคะบอกว่าได้แน่ๆก่อนอาการพ่อจำจะกลับมาเป็นปกตินะคะ จากนั้นนะคะก็ทำพิธีบวงสรวงต่อไปจนเสร็จสิ้นในเวลา เกือบหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะพิธีบวงสรวงจึงแล้วเสร็จนะคะ จากนั้นนะคะนักร้องชื่อดัง หมอลำชื่อดังนะคะน้องใหม่เมืองชุมแพก็ได้เดินทางมาร่วมพิธีแล้วก็ได้ลำถวายพ่อปู่แม่ย่าด้วยนะคะ นี่เลยนะคะบรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ และต่อมานะคะพ่อจำก็ได้เขียนตัวเลขลงในกระดาษแล้วชูกระดาษสมุดนะคะ ทำเอาคนที่มาร่วมพิธีฮือฮากันเลยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปบางคนก็เขียนตัวเลขใส่ กระดาษที่เตรียมมานะคะโดยตัวเลขที่เขายกขึ้นมานั่นก็คือ มีเลขหกตัวนะคะบางคนบอกว่าตัวนี้แน่นอนรางวัลที่หนึ่งประมาณนี้นะคะ สองเก้าสอง หนึ่งศูนย์หก แล้วก็เจ็ดห้าหนึ่ง หกเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะ และสี่ศูนย์นะคะชาวบ้านบางคนรีบออกไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยนะคะ เขาว่ากันว่าเกลี้ยงแผงในพริบตาเลยนะคะตัวเลขดังกล่าวที่พ่อจำเขียนในกระดาษนะคะ เกลี้ยงในพริบตาเลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เกลี้ยงแผงเพราะทุกคนเชื่อว่าความเชื่อความศรัทธา ที่มีต่อพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา จะนำโชคมาให้กับทุกท่านนะคะนี่เลยนะคะบรรยากาศเป็นแบบนี้คึกคักแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ